ตอนนี้ไม่หาของตัวเอง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปอยู่ ต้องการไปกับเขา ทำไมเราถามตรงนี้อ่ะ
ถูกแล้วไง อ้าวไป
สวยเนาะ สมควรจะนั่งถ่ายรูปนี้
นี่มัน
นี่แหละ ไอตอนที่เปิดประตูไม่ได้ต้องมา
เออเขาเปลี่ยนชุดเหรอ หนาวเหรอ
อ๋อเอาไปนั่งเดี๋ยวจะมานั่งตรงนี้รอไหม
สวยดีได้บรรยากาศ
เออก็เดี๋ยวออกมารอเปลี่ยนชุดแล้วก็แล้วก็โทรมาแล้วกัน
อาบน้ำอาบน้ำ
พี่ใส่เสื้อออกมานะ
ดิฉันขออาบน้ำล้างหน้า
ไว้นะมันจะ
ไม่ได้ไหวหน่อย
ใส่สีขาวเลยนะ
สีขาว
เช้าเหรอคืนเนี้ย
ค่ะโห ลม
แล้วไปก็คือเรา
พี่แดงไปไหน อีกแล้วพี่
ก็คือเรากินตลอดเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
มานั่งอยู่อันนี้สวย
ได้ได้ จัดไปพี่ โหพี่ไอ้ดินทรายมันซ้ออะ พี่แดงอ่ะชอบแยกตัวไปแล้วเราก็หาแกไม่เจอ
ๆพี่ไปไหนละพี่ไปไหน
ตามพี่ต่อไปทำอะไรสักอย่าง
พี่ต่อเหรอ
พี่สวยมากเลยอ่ะ
ฮะ
สวยสวย ถ้าไม่มีพายุนะ
เหรอ
นี่คืออะไรอ่ะคือดินมันซ้อเหรอ
น้ำมันลด
อ๋อ
น้ำลด
หนาวเรารีบโยนเลย คือ ฮะ
ผิดซอยเหรอ เออจริงค่ะ
ตอนกลางคืนแล้วจำทางไม่ได้ค่ะ
ไหนคะ อ๋อกลับบ้าน
เออไป คู่หูพี่คู่หูพี่
มาเลยโอ้ยลมมันจะลงไหมเนี่ยอ๋อจะไม่ลงอะเนาะ
ไม่ลงค่ะทั้งคืนนี่แหละหลับสบายพี่
มันจะเพิ่ม
โอ้โห
เราว่าเราไม่เปิดไฟ
เปิดนะ